สวัสดีทุกท่าน เราก็อัดเต็มที่นะ วันนั้นมีชาวบ้านบอกว่า ทำบ้านเสร็จแล้ว ตรงกระจกนี่ก็เอาผ้าเก่ามาใส่เอาก็ได้วะ ป้องกันเขาแอบส่องวะ นะ ย้ำว่าบ้านที่เราไปสร้างแต่ละหลังไม่เคยมีหลังไหนเอาผ้าขี้ริ้วมาทำตรงผ้าม่านนะท่าน ชาวบ้านเพิ่นอาจจะยังไม่รู้ ผมก็ไม่พูดนะ ผมก็ฟังดูเฉยๆ เอ้ย ชาวบ้านให้เอาผ้าขี้ริ้วมาทำปิดตรงหน้าต่าง ก็เลยไม่พูดอะไร ก็เลยให้เขาพูดไป
ไป
นี่ผ้าม่านทุกท่าน เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวชาวบ้านก็ถาม เดี๋ยวชาวบ้านก็จะพูดกันอีกว่าเอาผ้าขี้ริ้วมาใส่หน้าต่าง ผู้ใหญ่ใจดีท่านจัดให้ครบพร้อมอยู่พี่น้องเอ้ย รับรองชาวบ้านนี่
เสร็จแล้วก็
<coughs> ชาวบ้านนี่คิดไม่ถึงแน่นอน
เดี๋ยวต้องทาสีก่อน
นะ
แล้ววันบอกลูกด้วย
เราอัดเต็มที่เลยนะวันนี้
ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้ว
ถอดหรือยัง
ถอดแล้ว หมาไม่ได้ไปนะกะกะ เข้าใจไหม หนูอยู่บ้านนะ หนูเป็นหมานะ
ไปอยู่กับย่า
หนูจะขึ้นรถเหรอ ฮะ ขึ้นยังไงอะ จะขึ้นยังไง มันเต็ม ของมันเต็ม หนูไม่ได้ไปนะ อยู่บ้านนะ หนูอยู่บ้านนะ เข้าใจไหม ไม่ต้องร้อง อยู่บ้านเป็นหมานะ อยู่บ้านนะ เออ ไม่ได้ไปหมานะ
ไปอยู่กับอ้อ ถ้าไม่เจออ้อ อ้ออยู่ข้างล่าง
เออ อยู่บ้านไม่ต้องร้อง
อ้ออยู่ข้างล่าง
ไม่ต้องซึม ไม่ต้องตามมานะ หยุด <laughs> หมาอยากไปด้วยทุกท่านเอ้ย
ถ้าไม่เจอย่า
โอ้ วันนี้แดดแรงมาก แต่ว่าอากาศเย็นนะทุกท่าน อากาศหนาว
ใส่เสื้อสองชั้นนะ
ใส่เสื้อสองชั้น ชั้นที่สามเอาเป็นแขนยาวกันหนาวไปด้วย เผื่อตอนเย็นลมเย็น ถ้าขี่รถไฟฟ้าคันนั้นจะไม่หนาวนะท่าน เพราะว่ามันมีกระจกบังไว้อยู่ บังลมไว้อยู่ ไปเดินทาง อ่ะ ลงไปก่อน อันนี้เพิ่นปล่อยน้ำใส่นานะท่าน สองตายายปล่อยน้ำใส่นา โอ้โห นี่แดดจ้ามากเลย อันนี้เราก็จะวิ่งไปซื้อบานพับก่อนนะท่าน ไปซื้อบานพับกับมือจับก่อนนะครับ บานพับเรามีแค่ชุดเดียว ติดตั้งประตูได้บานหนึ่ง บานพับอันเก่าเหลือตั้งแต่ตอนที่พี่รัฐนะครับ สั่งตั้งแต่นานแล้วทุกท่าน ตั้งแต่พี่รัฐสต็อกให้ มันหมดแล้วนะ ตอนนี้เราต้องไปซื้อตามร้านเอา อย่าบอกนะขาไปเราได้ปลาอีก <laughs> หวานเจี๊ยบเลยนะ ดูก่อน ไม่มี ไม่ลั่นตัวนี้ ออกเดินทางทุกท่านเลย ของเต็มคันรถเลย ดู ของเราอัดแน่นนะทุกท่าน ล้นรถเลย ดูจันไปด้วยนะท่าน นี่เมื่อเช้าได้ตรงนี้นะปลาดุกนะ เออ หมานหรือเปล่าตัวนี้ เนี่ยว่าเข้าอีก ถ้าเข้าอีกเนี่ยหวานเลย ไม่ได้ต่อแบบดีๆ ถ้าต่อดีๆก็น่าจะหมานกว่านี้อยู่ ต้องทำดีกว่านี้หน่อย นี่ต่อแบบลวกๆ สังเกตดูเวลาเราขี่ซาเล้งเราไปเร็วไม่ได้ทุกท่าน เราค่อยๆไป เราจะไปเร็วเปลืองน้ำมัน เราค่อยกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ
ก่อนยังน่าดู
ภาษาอินในโจะหรือพูยเนาะ
นี่เราที่เจาะเวลาตัวมันให้ละ
เดินทางทุกท่านเลย ซาเล้งเราเต็มพิกัดเลยวันนี้ อ๋อเขาเกี่ยวเสร็จแล้วข้าวตรงนี้ พร้อมมา จับปลาได้แล้วนี่ ได้กี่อุ้มเลยเนาะ
ไปเดือนงา
เดี๋ยวค่อยจะเอาตุ้มกบมาใส่แถวนี้แหละ เขาเกี่ยวข้าวแล้วสบาย เดินลงไปได้แล้ว อ่ะ โอเค ท่านฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ